ส่วนข้า คือ COIN NEWS MOON
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ Luna หรือ Terra ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นข่าว Luna หรือ Terra ก่อน แล้วก็จะมี Achamy Pay XRP อะไรปลีกย่อยเพิ่มๆนะครับ ก็ ใกล้อีเวนต์แล้วสำหรับ Luna XRP แล้วก็ Sol นะครับเสียดายว่า Sol เนี่ยไปอยู่ฝั่งของข่าวของชิบะเนาะจริงๆก็ อยากเอามารวมในข่าวนี้เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ ก็ดีหน่อยที่ว่า ข่าวเนี่ยสามารถจัดแยกเป็น2คลิปได้ นะครับ เพราะว่ามีข่าวของ Terra บ้างแล้ว หายไป 2-3 วันเลยนะครับ ข่าวของ Terra ก็เลยทำข่าวแต่ของชิบะออกมานะครับ ก็ลองติดตามกันดูนะ ว่าข่าวของ Terra วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Luna Classic ดอกเบี้ย 5-8% ต่อเดือน คิดดอกเป็นรายปี นะครับ ระยะเวลาการฝากคือ 30 วัน และ ฝากกระดาน Binance Thailand นะครับ Binance Thailand สภาพคล่องดีนะครับ เหรียญเยอะ สามารถที่จะใช้บริการได้และก็เพิ่มอีกหนึ่งทางเลือกให้สำหรับคุณ เรามาถึงเรื่องของ Terra ด้วยกันนะครับ เราก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันเรื่องของ Terra นะครับ ก็วันนี้ ทาง TerraCVita นะได้เปิดเผยผ่าน Twitter นะครับหรือ X นั่นเอง แนวคิดการชดเชยตามโพสต์ของทีม TerraCVita ได้สรุปแพ็กเกจการชดเชยเพื่อชำระคืนผู้ตกเป็นเหยื่อของการแฮ็ก ในเดือนเมษายนปี 2023 ที่ตอนนั้นน่ะ กำลังจะมีการยื่น CertiK พอดีเนาะ ก็มีข่าวเรื่องของการโดนแฮ็กก่อนนะครับ ซึ่งสูญเสียมูลค่าประมาณ 4 ล้านดอลลาร์ในช่วงนั้น DEX กำลังเปิดเลยนะครับ ก็โดนแฮ็กเป็นที่เรียบร้อย ฉะนั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทีมงานได้เปิดเผยการพิจารณาที่จะเผยแพร่ ข้อเสนอที่มุ่งเน้นถึงการชดเชยผู้ตกเป็นเหยื่อนะครับ TerraCVita ได้เลือก เขาเรียกว่าวิธีอย่างระมัดระวังละกัน จะเรียกว่าแคมเปญนี้ว่าเป็นการชดเชย นะครับ ก็ไม่ใช่คืนเงิน แต่โดยให้เหตุผลว่า Terraport เนี่ยไม่ได้ถูกขโมย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่แรกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าให้เหตุผลยังไง แต่สิ่งที่สำคัญคือเล็กซี่หัวหน้าของ TerraCVita กล่าวถึงการพัฒนาล่าสุด นะครับ โดยเน้นย้ำถึงแพ็กเกจค่าตอบแทนจะเป็นความสำเร็จ ของทีม Terraport และความ สามารถที่ช่วยเสริมการเข้าถึงได้นะครับก็คือ การเยียวยานั่นเองนะครับมีการประกันรับประกันนะครับเพิ่ม ซึ่งครั้งที่แล้วโดนแฮ็กไปก็ไม่รู้ว่า Terra C เป็นคนทำหรือเปล่า นะครับแต่ครั้งนี้ดูเหมือนออกมามั่นใจ พร้อมประกอบด้วยมันนี่นะครับเอาเงินสักนิดหน่อย นะครับจากชุมชนแล้วเดี๋ยวจะไปพัฒนาโปรเจกต์ต่อ อันนี้เล็กซี่ก็เป็นคนโพสต์ไว้วันที่ 19 มีนาคมปี 2024 นะครับ ก็ รายละเอียดน่าจะประมาณนี้นะครับทาง Terraport นะครับ Terraport Telegram ก็ช่องทางนี้ เขาต้องการสร้างรายได้ก็คือระดมค่าธรรมเนียมสำหรับ Terraport Dex นะครับที่ใช้ Terra Classic นั่นเอง ก็ใครใช้บริการใน Terra Dex นะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆเขาก็พยายามที่จะระดมตรงนี้เนาะ ได้เงินจากตรงนี้เพื่อมันจะพัฒนา ในเรื่องของค่าประกัน นะครับหลักๆเนาะ มันมีรายละเอียดเพิ่มนะครับพอดีไปดูข้อมูลเพิ่มจากคุณเร็กซี่นะครับเขาบอกว่าแผนการจ่ายค่าตอบแทนของ Terraport นะครับเขาก็ยืนยันว่าทีมเนี่ย ก็จะยังคงดำเนินตามแนวทางนี้นะครับแต่แผนการจ่ายผลตอบแทนนั้นอาจได้รับที่สูงขึ้น นะครับได้รับที่สูงขึ้นคือน่าจะเป็นค่าตงหรือค่าธรรมเนียม ที่ได้จาก Terra นะครับตอนนี้ Terra ก็อยู่ที่ 0.0259 นะครับท่ามกลางการลดลง 33% อันนี้น่าจะเป็น Luna 2นะครับ เนาะ แล้วก็ในช่วง 30 วันที่ผ่านมานี้ข้อมูลจาก CoinGecko นะครับ Terraport ก็จำได้ว่าการแฮ็ก Terraport นะซึ่งเกิดขึ้นในเดือนเมษายนปีที่แล้วส่งผลกระทบต่อให้ผู้บริการเรื่องของ LP หรือสภาพคล่องของโครงการโดยมี รายงานนะครับต่างหากที่ระบุว่าการสูญเสียทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านดอลลาร์ ผู้กระทำผิด นะครับกระทำการฟอกเงินผ่าน DEX นั่นเองนะครับหลายแห่งรวมถึง MEXC KuCoin แล้วก็ Binance ด้วย นะครับก็พยายามที่จะโทษไปถึง Binance แหละ นะเราก็กระดานที่เผาอะไรอย่างเงี้ยว่าสามารถจะแฮกได้ก็ เอาเชื่ออย่างนี้ก็เชื่ออย่างนี้นะครับ แล้วก็ทีมงานตอนนี้นะครับก็มีการบังคับใช้กฎหมายของ TerraCVita ก็เปิดข้อเสนอเพื่อล็อกเงิน2ล้านดอลลาร์จากที่ถูกขโมยที่ติดตามทางออนไลน์อย่างไรก็ตามชุมชนก็ลงมติไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวนี้ใครจะไปเห็นด้วย นะครับ คุณเอาเงินออกมาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไปโทษคนอื่นใครเขาจะเชื่อ ใช่ไหม TerraCVita นะครับต้องรับผิดชอบจริงๆอ่ะถ้าจะให้ชุมชนอ่ะ มานั่งรับผิดชอบกับค่าใช้จ่ายอย่างนี้นะง่ายที่สุดคุณเอาเงินมาคืน นะครับแล้วก็ โปรเจกต์เนี้ย ค่อย run ทำด้วยเงินของคุณเอง นะครับอย่าไปเอาเงินจาก ชุมชนอะไรมากเลยเนาะ นะครับเขาก็ถือกันมานานแล้วนะครับติดตามกันมานานพอสมควรแล้วนะครับ ต่อมานะครับเรามาพูดถึงเรื่องของ Terra Classic นะครับตอนนี้มีนักทำนายออกมานะครับสายมงสายมูอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าสาย AI นะส่วนตัวผมไม่เชื่อสายอะไรสักนั้นนะ สายมูก็พลาดบ่อยนะครับ พลาดบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันคนละตรรกะเนาะ รวมถึงสาย AI มันก็ดูจากข้อมูลเก่า นะครับ ก็น่าสนใจนะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1,402 ดอลลาร์นะครับเป็นการลดลงอย่างเล็กน้อย 4% ก็ลดลงเรื่อยๆนะครับแต่มันจะมีคดีวันที่ 25 ไง ฉะนั้นคนก็หวังว่า Terra Classic จะมีการขยับถามว่าขยับไหมขยับนะครับ แต่ไอตัวที่ขยับเนี่ยผมว่า USTC หรือไม่ก็ Terra Luna แต่ Terra Luna มันประมาณกลางเดือนนี้มาแล้วเนาะ นะครับต้นเดือนมาแล้วผมว่าน่าจะเป็น USTC เพราะไม่ได้ขยับมานาน นะครับ USTC ก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปสัก 0.5 0.7 0.9 นะครับที่เป็นไฮเดิม นะน่าจะเป็นไปได้นะครับแล้วก็ข้อมูลเปิดเผยเนี่ย นะครับไอเรื่องเกี่ยวกับมูลค่าสูงถึง824 พันล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็อยู่อันดับที่123นะครับก็คือ824เนาะจากพันก็ลดลง พอสมควรนะครับในช่วงที่พีคที่สุดก็ อยู่ที่พันนะครับ ฉะนั้น ตอนนี้นะครับเขาก็บอก Terra Classic มีการลดลงอย่างมากสะท้อนให้เห็นความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับกับความผันผวนของตลาดด้วย เขาก็เห็นรูปเชิงบวกของ Terra หรือ Luna Classic นะครับเพิ่มขึ้น 11% จากกิจกรรมการซื้อการแกว่งไปมาราคาระหว่าง 1,180 ที่ 03 ตัว แล้วก็ 2,200 2,040 นะครับที่ 03 ตัวนั่นเองบ่งชี้มีการเคลื่อนไหวลงเล็กน้อย น่าจะมีการปรับขึ้นซึ่ง การเคลื่อนไหวลงเนี่ย ก็ไม่ได้ลงเท่ากับ Bitcoin เนาะเพราะว่ามันยังไม่ไปไหนนี่ นะครับมันรอแค่จังหวะตอนต้นเดือนเมษายนนะครับที่จะมีการเผาอันนี้หนึ่งรอบอันนี้จะเป็นการขยับของ Terra Classic USTC เนี่ยผมว่าวันที่ 25 นะครับเพราะวันที่ 25 จะมีเรื่องของคดีฉ้อโกงอันนี้หนึ่งนะครับเรื่อง Security แล้วก็ดอกเบี้ยนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาศาลจะเช็คบินทางไหนก่อน นะครับแล้วก็จะสรุปมาเป็นยังไงว่า ตรงไหน Terra ได้เปรียบ นะครับ Terraform Labs ได้เปรียบ ตรงไหน SEC ได้เปรียบ ผมว่า เรื่องชนะชนะแน่อยู่แล้ว แต่ว่าผลมันก็จะคล้ายตัวของ Ripple หรือ XRP นั่นแหละ ก็คือ ผลออกมาคือ เราต้องมาดูข้อมูลตรงไหน SEC ได้เปรียบ ข้อมูลตรงไหน Terra ได้เปรียบนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Ripple หรือ XRP นะครับ เนื่องจาก Ripple หรือ XRP เนี่ยเขาก็ พยายามจะ เป็นที่หนึ่งในเรื่องของการโอน transaction การ convert ระหว่างเงิน fiat กับเงินคริปโต แล้วก็จะเป็นการโอน transaction ที่เร็วที่สุดนะครับ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Ripple หรือ XRP ก็จะติดตามตรงนี้ว่า ปีนี้เขาชนะแน่นะครับ และมีสิทธิ์ที่จะชนะ Solana Ethereum แล้วก็ BNB เพราะว่าทั้งถูกทั้งเร็ว นะครับเขาทำได้จริง แต่การทำได้จริงนะครับ มันมากับ การที่เขาเนี่ยเป็นขั้วตรงข้ามกับ Bitcoin อย่าง 100%นะครับ ตอนแรก Ethereum ไป way Bitcoin นะครับ แล้วอุปทานก็ประมาณ1,000 ล้านนะครับ พอเปลี่ยนมาเป็น way ใกล้กับ Bitcoin เนี่ย อุปทานก็ประมาณ เหลือ100 ล้านนะครับ แต่ XRP เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไง เพราะว่ามันจะเป็น way ที่ fight กับ Bitcoin โดยตรงนะครับ Bitcoin เป็น Decentralized มากกว่า แล้วก็ทาง Ripple เป็น Centralized แบบ 100%นะครับ อะไรที่เป็น Centralized 100%ข้อดีมันก็มี ข้อเสียมันก็มีเหมือนกันนะครับ เอาแหละนะครับ ก็เราเห็นแล้วว่าตอนนี้ ผู้เชี่ยวชาญภาคการชำระเงินของ Ripple เนี่ย ก็ยอมรับว่าเป็นแพลตฟอร์มการชำระเงินที่เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งนี้ก็จะรอเรื่องของ CBC ที่จะมา เราก็รอเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจถดถอย recession inflation นะครับ ที่กำลังจะมาเนื่องจาก การลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันท้ายคลิปอีกทีนะครับ อันนี้เขาเรียกโครงการว่า FinTech Breakthrough Award นะครับ ในปี 2024 นะครับ เป็นบริษัทการชำระเงินสกุลดิจิตอลชั้นนำ นะครับ ซึ่งเกี่ยวกับ การโอนเงินหรือการทำ transaction ตรงนี้ นะครับ เพราะตอนนี้เขา โพสต์ใน X นะครับ ว่าเขาเป็นผู้ชนะรางวัล ชื่อว่า FinTech Breakthrough Award ประจำปี 2024 Ripple ก็ยังแสดงคำขอบคุณถึงรางวัลการยอมรับตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเขาก็เน้นและจุดเน้นของเขาคือรวดเร็วเป็น Centralized นะครับ อันนี้ก็จะมีประโยชน์ นะครับในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดมันมีปัญหาเราก็มีการใช้เงินดิจิตอลมากขึ้น ปีนี้ก็เตรียม XRP ไว้นะครับซึ่ง XRP จะมี2เฟสใหญ่ๆนะครับเรื่องของคดีความคือ วันที่วันศุกร์นะครับวันนี้21 22 23นะครับประมาณ22 มีนาก็คือ23บ้านเรา นะครับ XRP ก็จะมีการส่ง เขาเรียกว่าบัญชีให้กับ SEC นะครับผมก็คิดว่าXRP จะมีการพุ่งแรง นะครับอาจจะนะ เพราะมันก่อนหน้านั้นนะครับเมื่อวานมันก็พุ่งมาทีละ แต่ราคาเนี่ย มันก็อยู่ที่ประมาณ 0.6 เนาะ นะครับ แล้วผมก็ว่าถ้า Bitcoin มันเริ่มหยุดเทเมื่อไหร่ XRP อาจจะพุ่งไปประมาณ 0.7 0.8 0.9 นะครับ ครั้งที่แล้ว 0.7 ทีแล้วเนาะตอนที่ราคา Bitcoin มันพีคสุดครั้งนี้อาจจะ 0.9 ก็ได้ นะครับแล้วก็น่าจะหยุดไปประมาณตรงนี้พักหนึ่ง นะครับเพราะว่าเขาจะมีคดีอีกทีตอน 22 23 เมษายน นะครับเหมือนกับว่า พยายามแบ่งเป็น2 part นะครับผมก็เลยคาดว่า ครั้งนี้ Ripple หรือ XRP น่าจะ ไม่ได้ ทำราคาให้พุ่งสุด นะครับน่าจะไปครั้งหน้า แล้วก็รอสถานการณ์ที่สำคัญ นะครับก็ ว่ากันตรงนี้เพราะว่า เราก็มีข้อมูลอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน ไปอีกเหรียญนะครับเรื่องของ WET หรือ VeChain นะครับ ก็มอบรางวัล X to Earn the App Project ชั้นนำของ Easy A Hackathon นะครับตัวนี้ ก็ VeChain แล้วก็ Combridge นะครับ Hackathon เนี่ยของ BCG เนี่ยขับเคลื่อนไอตัวของนวัตกรรมบล็อกเชนนะครับโดยเฉพาะเอาชนะเรื่องของรางวัล DApp ซึ่งอันนี้บล็อกเชนคือ eConnect นะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใช้ประโยชน์รางวัลชนะบล็อกเชนนะครับของ Hackathon ฉะนั้น WET หรือ VeChain เนี่ย ผมก็มองว่าประมาณปลายปีนี้น่าจะแรงมากๆเลยนะครับเพราะกระแสเรื่องของ ใครได้ฟังของคุณท็อปจิรายุนะครับที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของ Green House กับดิจิตอลที่จะรวมกัน ลองไปฟังเอา นะครับซึ่งมันน่าจะ ตรงกับกระแสนี้ นะครับแล้วก็เม็ดเงินก็จะมาก นะครับเอาดูตัวอย่างคุณ นายกรัฐมนตรีของเรานะครับก็ตอนไปอเมริกาก็ ไปหาแลรี่ฟิงค์ นะครับ BlackRock เขาก็ให้ หุ้นตัวนี้มานะครับกองทุนตัวนี้มานะครับก็อันนี้ก็คือมาเชล คอบอชนะครับ หรือรู้จักกันในชื่อคอลินบราวน์นะวันที่19มีนาคมปี2024ก็เอาสั้นๆประมาณนี้ เราไปอีกเหรียญด้วยกันนะครับ ก็คือเหรียญ Achamy Pay นะครับหรือ ACH หรือโทเค็น ACE นะครับ ก็ อันนี้นะครับร่วมมือกับFilness นะครับ เพื่อจะปรับปรุงการเข้าถึงโทเค็น ACE นะครับได้ร่วมมือกับFilness นะครับตัวนี้เป็นผู้นำเรื่องของการเล่นเกมบล็อกเชนนะครับก็น่าจะAchamy Pay เริ่มน่าจะเจาะไปทางด้านของสายของ GameFi มากขึ้นนะครับเพราะเขาเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นชั้นนำของโลกอยู่แล้วเขาก็น่าจะมีการรวมเว็บ3กับเรื่องของ Play to Earn เรื่องของ GameFi นะครับเพราะว่าเขาจะเจาะตลาดจีนด้วย จีนก็ปลายปีนี้เงินที่มันไม่สามารถเข้า Evergrande ได้เนี่ยมันก็น่าจะมาเข้าพวก GameFi กับ Metaverse เตรียมตัวนะครับปลายปีนี้ กระแสของ GameFi น่าจะแรง อันนี้ก็มาจาก Achamy Pay ACH นะครับ Fiat Crypto Payment Gateway นะครับอันนี้ก็เป็นชื่อของเขานะในโพสต์ X ในวันที่ 19 มีนาคมปี 2024 อ่ะต่อมานะครับเรามาดูเรื่องของ การขึ้นหรือการคงอัตราดอกเบี้ยเพราะว่า เช้าวันพรุ่งนี้ นะครับจะมีการประชุม FOMC ประมาณสักเที่ยงคืนหรือตี 3เนี่ย 3 ทุ่มของบ้านเขานะครับ ก็มีเครื่องมือทั้ง CPI PPI เนี่ยมั่วไปหมดนะ ไม่รู้ว่าตัวเลขเนี่ย แบบ เขาจะสรุปยังไงเนาะ มันก็ไม่มีทิศทางอะไรแน่นอนนะครับเพราะเราก็เห็นว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาคริปโตจะขึ้นจะลงเนี่ย เหมือนกักเอาไว้นะครับตามตัวเลขพวกนี้ แล้วก็บางทีก็ออกมาก็ไร้สาระเนาะ นะครับเป็นการเก็งกำไรเพื่อ ขจัดสายลองสายช็อตระยะสั้น ฉะนั้น ซึ่งความเป็นไปได้เขาบอกว่าเครื่องมือนี้คือ CME Fed Watch นะครับ 99% ให้เห็นว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะทรงตัวอย่างไรก็ตามจุดสนใจที่จะเปลี่ยนคือ dot plot นะครับของ Fed ซึ่งเป็นภาพของกราฟิกที่แสดงถึงความคาดหวังของสมาชิกแต่ละรายเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยในอนาคต เพราะตอนนี้นักเก็งกำไรเขาเชื่อว่าเฟดยังไงก็ต้องมีการลดแน่นอน นะครับ ทุกคนเก็งไปตรงนั้น และผมเชื่อว่า เฟดจะมีการ แถลงการออกมาในคืนนี้ ชัดเจนมากขึ้นว่าทิศทางการลด เมื่อไหร่ และถ้าเริ่มมีความชัดเจนเมื่อไหร่ สัญญาณอันตรายจะมานะครับ ดูได้อย่างปี 2008 ที่ฟองสบู่ของอสังหาที่เกิดขึ้น ก็เคยเกิดขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะครับ เมื่อไหร่ที่ทางเฟดมีการให้ความชัดเจนกับอัตราดอกเบี้ย เมื่อนั้นก็สนุกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจของอเมริกาจะเป็นยังไง แต่ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าก็มีคนหลายคนก็วิเคราะห์มาเวนี้เหมือนกันว่าไอเรื่อง inflation อะไรมันก็อาจจะเกิดแหละ แต่ไม่ได้เลวร้ายแบบขั้นดอลลาร์พัง ใช่ครับ ไม่ใช่ท่านถึงขั้นดอลลาร์พัง แต่ว่าก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจของอเมริกาชะงักพอสมควร โดยแอนนาวองนะครับ หัวหน้าเศรษฐศาสตร์ของสหรัฐนะครับ ของบลูมเบิร์กกล่าวผ่าน X นะครับ ในชื่อเดิมของ Twitter ว่าอีกเหตุผลหนึ่งของ FOMC คือไม่นะครับ พร้อมที่จะตัดออก นั่นคือสมาชิกไม่เห็นพ้องต้องกันในวงกว้างเกี่ยวกับความต้องการนั้นนะครับ นั่นก็คือการแสดงถึงภาพการกระจายตัวของมุมมองของ FOMC ด้วยความช่วยเหลือของ NLP Fed นะครับ Spectrometer เนี่ยในรายสัปดาห์ใหม่ และอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ FOMC ยังไม่พร้อมที่จะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ เนื่องจากอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ไปเรื่องของ NLP Spectre Fed เนี่ยนะครับ ใช้ในการรายงาน อันนี้ก็เป็นโพสต์ X จากอันนาวองนะครับแอนนาวองนะ ในวันที่ 19 มีนาคมปี 2024 นะครับ ซึ่งเขาก็บอกแหละว่าน่าจะไม่มีการลดนะครับ 99% แต่ผมเชื่อว่าสภาของเกสอ่ะพาพาเวลเข้าไปคุยแล้วนะครับ ก็ต้องว่ากันนะครับ ว่าบางทีเรียกพาเวลเข้าไปคุย มันอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ก็ได้ มาข่าวสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นวาระที่แท้จริงทำไมโจไบเดนถึงกำหนดเป้าหมายที่คริปโตตอนนี้ ก็การควบคุมนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับ ก็พยายามที่จะทำให้ฝั่งของตลาดคริปโตเนี่ยอยู่ภายใต้กฎระเบียบเท่านี้นะครับ เพื่ออเมริกาเนี่ยจะสามารถควบคุมทั้งราคาของคริปโตหรือ Bitcoin ที่พุ่งอย่างแรงได้นะครับ แล้วก็นวัตกรรมก็จะมีการร่วมกัน เพราะว่าสแกมมันเยอะ ก็อันนั้นเป็นเหตุผลของเขานะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็คิดว่าเขาก็ทำอย่างนั้นแหละนะครับ คือในโลกของคริปโตมันมีคู่แข่งอะ่ะ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ Binance กับ Coinbase นะ ที่เป็นกระดานที่ติดคดีความหรืออะไรอยู่นะครับ แต่คนก็ส่วนใหญ่ก็อย่างที่ผมว่านั่นแหละนะครับ ก็คือ ก็คือมันมีคู่แข่งขึ้นมาเยอะเกี่ยวกับเทคโนโลยี นะครับ ฉะนั้นเขาก็ต้องมีกฎระเบียบแหละ เพื่อจะทำให้คนที่เข้ามาร่วมผลประโยชน์กับเขาอยู่ภายใต้ การกำหนดนะครับ เพื่อ การสร้างนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเนี่ย มันจะสอดคล้องกับประเทศของอเมริกานั่นเอง ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Mission New Moon VIP นะครับ แล้วก็เรามีลิงก์ของ Luna หรือ Terra นะครับ แล้วก็ XRP นะครับ แล้วก็เหรียญจีนอะไร นะครับ ฝากกระดาน Bitget ไว้ด้วยละกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับ ท่านใดสนใจในการ เรียนนะครับ คอร์สเรียนเหรียญต้นน้ำนะครับ ประมาณ 2,000 บาทนะครับ ต่อคอร์ส จะเรียนแต่ตัวต่อตัวในหลายกลุ่มนะครับ ก็ จะสอนแบบจับมือทำตัวต่อตัวนะครับ ประมาณนี้ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ เราก็หวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้